หมายเลข3จารณีพลาพรและหมายเลข1สวรักษ์วันเรือง ผู้จัดการทีมอาจารย์สวลีทัพสุทธิผู้ฝึกสอนร้อยตำรวจตรีณรงค์รัตนโชติอาจารย์สกลศักดิ์ทองเสมอ กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินนายอภิรักษ์ควรมีโนผู้ช่วยผู้ตัดสินนายพิทูลอ่างการผู้ตัดสินตะกอนเส้นนางสาวจินตนาเจือสุขและจ่าสิบเอกสุริจันทร์คงตาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เราอยู่กันที่สนาม แฟชั่นไอแลนด์นะครับ เป็นการแข่งขันตะกร้อ รุ่นอายุ 12 ปีหญิงนะครับ
การแข่งขันนี้เป็น ตะกร้อชิงแชมป์ชนะเลิศนะคะ ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะคะ สยามบรมราชกุมารีครั้งที่36ค่ะ และในการแข่งขันนี้เป็นทีมเดี่ยวหญิงรุ่นอายุ 12 ปีนะคะ RBTC โพบโรงเรียนบ้านตลาด
RBTC นะครับ เจอกับโรงเรียนบ้านตลาดนะครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มนะครับ รอสักครู่นะครับ
สนามที่ 4 จะไปชมการแข่งขันประเภทตะกร้อในประเภททีมเดี่ยว 12 ปีหญิง ระหว่างทีมโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านหนองม่วงพบกับทีมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกุดดินจี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาลงสนามค่ะ รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านหนองม่วงประกอบด้วย หมายเลข 3 เปมิกาแลปาน หมายเลข 2 เพชรรัตน์คำนา หมายเลข 1 เบญจภาสายแก้ว และผู้เล่นสำรองหมายเลข 4 ธัญรัตน์นุกลาง ผู้จัดการทีมผู้อำนวยการพิทักษ์พิมพ์ทอง ผู้ฝึกสอนอาจารย์รัตนากรคำนองศรี รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกุดดินจี่ประกอบด้วยหมายเลข 3 อริสราวงเวียน
อะไรครับ 0-0 นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้โหเปิดไม่ขึ้นนะครับ
หมายเลข 2 ปาวลีแสนพล หมายเลข 4 อินทิมาโกศรีหา และผู้เล่นสำรองหมายเลข 1 พิชากรศรัทธาคลัง ผู้จัดการทีมอาจารย์พิญญพัฒน์บุญทวี ผู้ฝึกสอนอาจารย์ชลากรพงษ์พัฒน์ กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินจ่าสิบเอกรุ่งโรจน์ไกรวงศ์ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายยุทธนาคำคีรี ผู้ตัดสินตะกอนเส้นนางสาวลลิตาอินบัวและนางสาวรัตนาพรเหมาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
เอาเสิร์ฟไป โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
นะคะ RBTC T4 นะคะพบโรงเรียนบ้านตลาด ที่คะแนนการแข่งขันที่1-1นะคะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ
3-1เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป
ค่ะ
เอาเตะไปเรียบร้อยไหมโอ้ยังอยู่เอาแล้วครับยกขึ้นมาใหม่ เอาล้นมา1
ค่ะเปิดหนึ่ง
2
สอง
เอาซันแบ็กไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาแล้วครับได้มา1แต้มนะครับ เอาละครับ
2-3
2-3นะครับ
ตัวเสิร์ฟของเรา
เอาเสือไปโอ้ย
RTB ได้แต้ม
เอาละครับแต้มเท่ากันนะครับที่3-3
3 เท่า
บ้านตราเสือมาเอาเปิดหัวเอาวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเอายกขึ้นไป เอาเตะไปก่อนได้ไหมโอ้ยังอยู่เอายกขึ้นมาบ้านตลาดเตะมาเอา1 2เอาไงเตะเข้าไปเลยเตะติดเน็ตนะครับเอาแล้วครับ โรงเรียนบ้านตลาดหนีห่างกันเป็น4-3
11-13นี่ครับ
สักครู่นะคะกำลัง
3-4
มะนาวไปช่องขวาเปิดด้วยขาซ้ายเข้ามายาวลูก
เอาโป้นะครับเอาแล้วครับ
ตลาดได้แต้ม
บ้านตลาดนำไป5-3แล้วครับ
5
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟดีนะครับโอ้นะครับไปนะครับ6-3
3-6
3-6เอาเสิร์ฟไปเปิดโอ้นะครับเปิดเสียนะครับ
แต้ม
เอาแล้วไล่มาเป็น4-6แล้วครับ
6-4
6-4เอาบ้านตลาดเสิร์ฟมาเปิดเขาเอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาเตะไปก่อนโอ้โหเตะออกท้ายสนาม
ตลาดได้แต้ม นี่ครับ
4-7 เอาเสิร์ฟไป เอ้าไม่เปิดลูกอีกโอ้ยนะครับ ทักทายจ่าบางสามหมอนะครับทักทายออสมิวสิกนะครับทักทายแอดมินหมูห้วยฟางนะครับ แล้วอยู่ที่แฟชั่นนะครับในรุ่นอายุ12ปีหญิงเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาตัดแต้มไปก่อนเอาได้อยู่เรียบร้อยนะครับโอ้นะครับ
วิทยารุ่นทีมเดี่ยว 14 ปี
ช่วง 11 โมงกว่าๆก็จะเป็นผู้ชายนะครับ รุ่นอายุ14ปี
เทศบาล1แกอ่อนเจริญวิทยา ทีมเดี่ยว 14 ปีส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ
6-7
6-7เอาเสิร์ฟไปเปิดเขา เอายกขึ้นมาเตะได้ไหม โอ้เตะดีนะครับ
ได้แต้ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไลฟ์นะคะต่อจาก
8-6
สัญญาณขัดข้องนะคะ
เอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะไปก่อนเรียบร้อยไหมยังอยู่ เอายกขึ้นมา เอา
RBC ได้แต้ม
นะคะ สกอร์อยู่ที่8-10ค่ะ โรงเรียนบ้านตลาดนำ
BRTC แต้มตามอยู่ที่8-10นะครับ
สัญญาณขัดข้องนิดนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้เรา
เอาเปิดโอ้นะครับเปิดเสียแล้วครับ
ได้แต้ม8 เท่า
บ้านตลาด
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดได้อยู่ เอายกขึ้นไป เอาเตะโอ้เตะเสียนะครับไม่ข้าม
ข้ามนะคะ โรงเรียนบ้านตลาด
นี่ครับ
ขอเสียงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
8-9
สกอร์อยู่ที่8-9ค่ะ มะนาวเสิร์ฟไป
เอ้าเสิร์ฟเสียอีกนะครับ BRTC นะครับ RBTC นะครับ
เข้ากันแล้วแก้
<laughs>
18
บ้านตลาดเสิร์ฟมาลูกนี้น้องมะนาวเปิด
เอายกขึ้นไปเอาเตะโอ้เรียบร้อย
แต้มให้กับ RBTC ทีโฟ ชัดแล้วค่ะ
9-10
โอ้ยเสิร์ฟทัดเด่นลงนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ลงไปที่ช่องขวาค่ะ
10 เท่า
10-10เอาโรงเรียนบ้านตลาดเสิร์ฟมาเอาเปิดเขาเอาวิ่งหน่อยไม่ทันนะครับเอาแล้ว บ้านตลาดนำ RBTC ไป11-10
ที่ครับ 10-11
เอาเสิร์ฟไปโอ้ยโอ้เสิร์ฟ
ออกบ้านตลาดได้แต้ม
ลูกออกนะครับ
ได้ทัก ค่ะขอบคุณนะคะ
แต้มครับ
ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมเราอยู่ตอน
บ้านตลาด 2 ออก
นี้สกอร์อยู่ที่
12-10
12-10 ค่ะโรงเรียนบ้านตลาด
12-10นะครับโรงเรียนบ้านตลาดเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดเอาวิ่งหน่อยยกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาเตะไปก่อนเอา
นี่
ลูกลงนะครับเอาไล่มาเป็น11-12
นะคะตอนนี้ RBTC T4 นะคะยังฝ่ายตามบ้านตลาด
11-12
เสิร์ฟน้องมะนาวค่ะ มะนาวลูกนี้ไปแปลค่ะเปิด
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอาเตะเบ้าโอ้ยเตะออก
ทีได้แต้ม12 เท่า
12-12เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟเสียเอาแล้ว RBTC แซงเลยครับ เป็น13-12
แล้วก็ผู้ช่วยการตลาดโบราณนอก
พักสักครู่นะคะโรงเรียนบ้านตลาด บอลหญิงทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ และสำหรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะคะขณะนี้เป็นการแข่งขันรุ่นอายุ 12 ปีนะคะสำหรับทีมเดี่ยวค่ะ RBTC P4 นะคะพบกับโรงเรียนบ้านตลาดค่ะเป็นการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
11:30นะครับจะเป็น
ราชเจ้านะคะ
น้องจาก ท่าขอนยางพิทยาคมนะครับ
นะคะอย่าง
รุ่น 14 ปีชายนะครับ
ครั้งที่ 30
รอติดตามการไลฟ์สดทางเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆได้นะครับสักครู่นะครับ
6-11 ลงนอกครับ
สำหรับสโมสร มีโซนตั้งแต่อายุ 12 ปี 14 ปี
ราชบุรีจบ
และ ประชาชนทั่วไปนะคะ มีทั้งประเภททีมเดี่ยวทีม ประเภท 4 คนประเภท 2 คนหรือว่าดับเบิลนะคะ ให้รับชม
13-12
13-12
2ค่ะสกอร์อยู่ที่ 13-12 นะคะ น้องมะนาวลูกนี้ข้ามไหมไม่
RBT ได้แต้ม
เอาแล้วขึ้นแท่นเลยนะครับ BRTC นะครับไล่แซงขึ้นแท่นไปก่อนนะครับ14 ต่อ
แต้มนะคะทำให้สกอร์ขึ้นมาอยู่ที่ 14-12 นะคะ
แต้มเกม 12-14
13-14 เกมไม่เกมหรือจะตีเสมอเอาเปิด เอายกขึ้นไปเอาล้นไปเรียบร้อยจบเกมในเซตที่1นะครับ
ให้
โอ้โหนะครับไล่เบียดแซงท้ายเกมนะครับ
รุ่น 14 ปีส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับ
13นะคะ มารับชมกันต่อค่ะในเซตที่2พักสักครู่นะคะ
เซตที่1 RBT ชนะด้วยคะแนน 15-12 นักกีฬาพักครับ
มา นะคะมาเลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ
สนามที่2นะคะจะเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภททีมเดี่ยว 14 ปีชายระหว่างทีมโรงเรียนบึงตลาดวิทยา NBT พบกับทีมบางลางสปอร์ตขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ ในสนามหนึ่งประเภททีมเดี่ยว 14 ปีชายระหว่างทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมพบกับทีมโรงเรียนเทศบาลท่าช้างเรียนเชิญลงสนามค่ะ
แบบนี้นะคะ สำหรับตารางแข่งนะคะ เวลา 11:30 เป็นทีมเดี่ยวชายอายุ 14 ปีค่ะระหว่าง
รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยามีประกอบด้วย หมายเลข 18 ธีรศิลป์นวนรี หมายเลข 10 ณัฐฉัตรบุญคง และหมายเลข 6 กิติเดช ฉัตรกฎมณี ผู้จัดการทีม อาจารย์ยะโกปัญญา ผู้ฝึกสอนอาจารย์บุญนาทีเข็มดำ รายชื่อนักกีฬาทีมระฆังสปอร์ตประกอบด้วยหมายเลข 6 ณภัทร ใจยพล หมายเลข 11 พุทธินันท์ ปานทอง หมายเลข 3 ธนโชติ สุวพรพงศ์ และผู้เล่นสำรองหมายเลข 7 ก้องภพทองดี ผู้จัดการทีมสิบเอกวรเชษฐ์ หมัดอดัม ผู้ฝึกสอนอาจารย์อนุนีนนทธรรม กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยผู้ตัดสินนายจงรักโคตรพันธ์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายสราวุธกาญจนวาทิต ผู้ตัดสินอากาศเส้นนายสุรวิทย์ยะพันธ์ และนายปัญญวัฒน์คำเภาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมประกอบด้วย หมายเลข 3 บุญภาคเด่นดวง หมายเลข 18 พิธีวัฒน์วรสาร หมายเลข 13 ณรงค์โพสุมา ผู้เล่นสำรองหมายเลข 32 กรกฎนุชาติ และหมายเลข 1 ธีรภพสุขสบาย ผู้จัดการทีม ผู้อำนวยการธีรเศรษฐ์พดุงรุ่งเรือง ผู้ฝึกสอนอาจารย์วัชระรัตวารี รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมประกอบด้วย หมายเลข 10 ณัฐวุฒิ ป่านมูล หมายเลข 6 ภูริพัฒน์บุญวเวศ หมายเลข 8 ณัฐศักดิ์ละอองโชติ และผู้เล่นสำรองหมายเลข 9 กิตยศวิเวก ผู้จัดการทีมอาจารย์วิไลพลเสนา ผู้ฝึกสอนอาจารย์สอนรามนันทปัญญา กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย ผู้ตัดสินนายสวากรบุญกุล ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรืออากาศโทสมบูรณ์ใจสุข
0-1
ผู้ตัดสินประกาศเส้นนายสุรพลเจริญศรี
RBTC ได้แต้ม
และนางสาววันใหม่นาดา ทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
สกอร์อยู่ที่ 2-0 RBTC P4 น้องมะนาวนะคะมะนาวเบอร์4ค่ะลูกนี้เสิร์ฟมา
2-0 RBTC ได้แต้ม
แรงออกไปค่ะเป็นแต้มของ RBTC
0-3
0-3ค่ะ บ้านตลาดเสิร์ฟลูกนี้ข้ามไปเปิดได้โกงไป
สอง
เตะทำได้
RBTC ได้แต้ม
ค่ะ
สองทีมพร้อม เริ่ม
4-0
สกอร์อยู่ที่4-0ค่ะ โอนำอยู่นะคะ
4-0นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดเอาแล้วครับ
ได้แต้ม
BRTC ได้แต้มนะครับ
แต้มของ RBTC ค่ะ สกอร์ขยับมานำอยู่
หนีไปเป็น 5-0 นะครับ 0-5 นะครับโรงเรียนบ้านตลาดเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเอาวิ่งหน่อยยกขึ้นมา BRTC เอามงหล่นมานะครับ เอายก
ราชบุรีสุพรรณคาบ้านตลาดได้แต้ม
บ้านตลาดได้แต้มนะครับ
เป็นแต้มของโรงเรียนบ้านตลาดค่ะ
11:30 น.นะครับทีมเดี่ยวชายที่น่าถิ่นไทยนะครับขอนท่าขอนยางเจอกับ โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับ
สกอร์อยู่ที่5-1ค่ะ BTC ยังนำอยู่นะคะ
ราชบุรีได้แต้ม
2
1-6
นครสวรรค์ได้แต้ม
6-1ค่ะลูกนี้น้องแตงตัวเอง
ราชบุรีได้แต้ม
2-0
นี่ครับ
นครศรีได้แต้ม
3-1 7-1
7-1เอาเสิร์ฟ โอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ
ยอดนะคะ
ครับโรงเรียนบ้านตลาดไล่มาเป็น2-7นะครับในเซตที่2นะครับ
2-7
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปสนามนู้นเพราะว่าของเราเตะสนามนู้นไอ้ ท่าขอนยาง ครับมา น้ำอะไร น้ำอะไร น้ำเย็น ไม่ใช่ว่าหนาวเหรอ
รับส่งกันต่อค่ะลูกนี้มะนาวเสิร์ฟมาที่ช่องขวาเสิร์ฟด้วยขาซ้ายสวยๆค่ะ
ป้าอิ๋วอยู่ถึงกี่โมง
แก้ข้าม
แล้วก็เริ่มเตะ
ตัวค่ะ1 2ยาวๆลูกนี้ข้ามมาค่ะเกี่ยวได้
เลิกเตะเลยเหรอ
ใช่
ผมเจอนคร
เตะเองค่ะลูกนี้
4 โมง
ราชบุรีได้แต้ม
แต้มของ
เรื่อง4 คน สนามไหน
3-8
สกอร์อยู่ที่3-8ค่ะโรงเรียน
1
ไม่
สนาม3สนามเล็ก
9
4 โมงใช่ไหม สนาม3สนามเล็ก
แต้ม
เรียกกูได้ยัง อุ้ย
4-9
ตั้งไปดิ ไอ้คน
RBTC ได้แต้ม
ไปดาวร่มมาทวมกัน
10-4
10-4นะครับ
มีมะนาวไปไหน
เอาเปิด เอายกขึ้นไป
ลูกนี้ ข้ามมาค่ะ
เอาครับ
ข้ามมาลูกศีรษะนะคะ
เชื่อว่าไผชนะ มุดดินจีเจ็ด มันห่วง
ครับส่งตะกร้อผู้ช่วย
ของเราไม่มีตัวสำรองด้วยห้ามเจ็บนะ
โรงเรียนบ้านตลาดของ
สี่แม่งหายเลยปะมันหายอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก
สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะคะยัง
ก็เปิดประตูไปก็เห็นแล้วเลย
มีรายการต่อไปนะคะ
มื่นขอยไม่ได้เตะ
สำหรับแมตช์และพัฒนา
ดู
และหากการแข่งขันเสร็จสิ้นนะคะ ตารางการแข่งขันนะคะ 11 โมงค่ะ
มันม่วงอยู่ จังหวัดอะไร
โรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหารค่ะ
โคราช โคราชเนาะ
พบกับโรงเรียนอบจสงขลา
ไอโอเว่นเด้
สวัสดีค่ะ
โอเว่น ไม่ โดน เบื้องข้างหลัง
ฮัลโหล
ต้นหัวใส่เรียบ
4-7 12-4
เอา
12
เปิด เอายก เอาแปรโอ้ยแปรเสียนะครับ
บ้านตลาดได้แต้ม
12-6เฮ้ยอย่าเขย่า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปโอ้นะครับไปนะครับ13-6ในเซตที่2นะครับ
6-13
6-13เปิด เอายก เอาซันแบกมาเปิดหนึ่ง บ้านตลาดยกขึ้นไปเอาเตะไปได้ไหมเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเอาวิ่ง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 เอาแปรโอ้
แล้วออก
อ้อมนะครับ
บ้านตลาดได้แต้ม
เป็นลูกอ้อมค่ะเป็นแต้มของโรงเรียนบ้านตลาด
เดี๋ยวไปสนามนู่น เดี๋ยวย้ายไปสนามนู่น เอาของไว้นี่ปะ เอาของไว้นี่ปะ
3-7ค่ะ มะนาวมาที่หน้าพายค่ะลูกนี้ นะคะเตะข้ามไปลูกนี้
บ้านตลาดได้แต้ม
เป็นลูกดีค่ะ
8-13นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยทัดเน็ตลงเอาไล่มาเป็น9-13
แต้มของโรงเรียนบ้านตลาดค่ะ
ดีครับ
ใสมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
13
แยก
9
ได้แต้ม
13-9เอาเสิร์ฟมาเอาโอ้ยไปแล้วครับ14แต้มเดียวนะครับเกมไม่เกมนะครับ
ยังแต้มค่ะ เป็นแต้มกับ RBTC เจอค่ะน้อง
12
เกมโก9-14
แต้มเดียวเกมค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่9-14ค่ะลูกนี้จะแก้ไขต้องไปด้วยแฟน ข้ามมา
เอายกขึ้นไป
เสีย
เอายังอยู่ยก
แล้ววางแผนสูบหนึ่ง
เอาเตะมาเปิดเข่า
ด้วยเข่านิ่งๆเลยนะคะ
โอ้ยเตะเข้าป่าเข้าดวงไปแล้วครับจบเกมนะครับ
9-9 นักกีฬาสนามครับ ผู้ฝึกสอนครับ
นะคะทีมโฮชนะด้วยสกอร์
12-9
BTRC เอาชนะไป2-0เซตนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนครับเดี๋ยวไปไลฟ์สดรุ่น14 ปีชายนะครับ
บ้านตลาดนะคะชนะด้วยสกอร์2 ต่อ